สวัสดีชาวเกมเมอร์ครับ วันนี้เรามารีวิวเว็บโหลดเกมมา วันนี้ต้องรีบหน่อยรีบหน่อย ทำเวลาทำเวลา เข้า Google โอเค รีบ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  Google ปุ๊บเข้า Game Over เว็บเนี้ยโอเคเราทิ้งไว้ให้ใต้ description โอเค เกมก็ไม่ได้มีแค่นี้นะ เกิดตรงนี้เกมโหลดมีเยอะแยะคลิกเข้าไป เนี่ยก็เลือกเอาจะโหลดอะไรโหลดอะไรเนี่ยจะโหลดอะไรอะ เลือกอะไรก็เลือกไปตามใจเนี่ย สมมติเนี่ยคลิกเข้าไปนะ สมมติคลิกเข้าไป นี่ฮะมันจะมีบอกว่าเล่นยังไง กดคลิกเนี่ย password ก๊อปไปเวลาใส่ตอนแตกไฟล์ โอเคฮะถ้าเป็น part ก็ตั้งเป็น part 1 part 2 part 3นะครับ โอเคนะครับต้องตั้งเป็น part นะครับไม่งั้นจะแตกไฟล์ไม่ได้นะครับ เครดิตคือจาก Game Over นะครับผม นะครับก็มารีวิวให้ทุกท่านได้ดูแค่นี้นะครับสวัสดีครับ